สวัสดีครับ ชาวนักเทรดทุกๆท่าน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผมคิดถึงผมบ้างหรือเปล่า <laughs> ที่หายไปไม่ใช่อะไรนะครับผม เนื่องจากว่าติดดอยก็เลยหายหน้าหายตาไปพักหนึ่ง ไม่ได้โผล่มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย คลิปนี้จะมาโชว์พอร์ตที่ผมเทรดเองและก็ติดดอยไป สอง เดือนเต็มๆนะครับผม ติดดอยไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าดอลลาร์ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่สักราวๆ สามหมื่นสามพัน บาทโดยประมาณนะครับผม สอง เดือน หลังจากนั้นติดดอยใช้ความอดทนที่มีอยู่และก็เทคนิคการถัวเฉลี่ยซื้อเพิ่มเงินอัดเงินเข้าไปเพื่อดึงตำแหน่ง position ลงมาให้มันต่ำลง จนสามารถกลับมาออกเป็นกำไร สองหมื่น บาทนะครับผม จากที่ผมติดดอยอยู่ สามหมื่นสามพัน บาท โดยประมาณในระยะเวลา สอง เดือน อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เชื่อ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อแล้วก็ทำยังไงอะไรยังไง เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนติดดอยควรจะทำยังไง เพื่อให้หลุดดอยและมีกำลังใจในการเทรดต่อนะครับผม อ่า อย่างตัวนี้คือผมติดดอยตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ อ่า ผมจะให้ดูนะฮะ ตรงนี้เลยราคาที่ผมทำไว้ปั๊บ อ่า นี่นะครับ ผมได้ทำการเข้าออเดอร์ บี ซี เอส ไปนะครับผมในราคา สองร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ ณ วันที่ สี่ เดือนหก สองพันยี่สิบ คริสต์ศักราชนะครับผม นี่ฮะ เข้าไปจำนวน สิบสี่ บิตนะครับผม สองร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ ต่อ บี ซี เอส นะครับผม ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ไม่มี เอ่อ คลิปให้พวกเพื่อนเพื่อนได้ดูกันเลย เนื่องจากว่าผมติดดอยนะครับผม อ่า แล้ววิธีที่ผมใช้ในการแก้ดอยของผม ผมทำยังไง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูก่อน ว่าผมติดดอยกี่เปอร์เซ็นต์ และผมอดทนผ่านมันมาได้ยังไง นี่นะครับ วันที่ สี่ เดือนหก อ่า แท่งนี้เลย ผมจำได้ว่าผมซื้อราคา สองร้อยห้าสิบหก วันที่ สี่ เดือนหก นะครับ สองร้อยห้าสิบหก อ่ะ ไปเลยครับ ลากมาเลย ยาวๆเลยครับ ยาวๆไป ผมติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ติดดอย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ติดดอย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ ผมถือเหรียญบิตอยู่ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้มีอยู่แค่ สิบสี่ บิต และเทคนิคเวลาที่เราติดดอยมันจะมีอยู่เทคนิคหนึ่งนะครับ ที่คนทั่วโลกเขานิยมใช้กันก็คือเทคนิคถัวเฉลี่ยซื้อก็คือต้องเอาเงินมา เข้าซื้อเพิ่มเพื่อที่จะให้มันดึง ตำแหน่งจุดแรกที่เราซื้อ ต่ำลงมาเรื่อยๆ ต่ำลงมาเรื่อยๆ เพื่อให้เร็วต่อการที่จะหลุดดอยเมื่อราคาทำการกลับตัวดีดกลับขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมก็ได้ทำการ พยายามหาเงินแคะกระปุกออมสินผมทั้งหมดทั้งมวลที่มี มาเพื่อที่จะมาถัวเฉลี่ยซื้อนะครับผม แต่ตอนนั้น ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เนื่องจากว่าผมก็ตกงานไป สาม เดือน ถ้าเป็นเพื่อนๆรู้จักกันกับผมก็จะเข้าใจอยู่ว่าผมก็ไม่ค่อยมีเงินนะฮะตอนนั้น นี่นะผมก็ได้ทำการซื้อไปอีกในวันเดียวกัน เศษตังค์สุดท้ายที่เหลือซื้อไปอีกตอนราคา สองร้อยห้าสิบหก ในวันเดียวกันเลยนะครับ วันที่ สี่ เดือน หก สองพันยี่สิบ นะครับ ซื้อไปอีก หนึ่งจุดสอง บิตนะครับ ผมทำให้ทั้งหมด ตัวนี้นะฮะ หนึ่งจุดสอง บิตตัวนี้ ไปบวกกันกับเมื่อกี้ที่ผมซื้อไปก็คือ สิบสี่จุด สี่ห้า อ่า เดี๋ยวผมจะลองบวกกันดูนะครับผม หนึ่งจุดสอง บวก สิบสี่จุดสี่ห้า ทั้งหมดผมจะมีบิตอยู่ สิบห้าจุดหกห้า บิตนะครับผม สิบห้าจุดหกห้า บี ซี เอส นะครับ ดังนั้น ความหมายของเหรียญนี้ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมจะ มีกำไรและขาดทุนเท่ากับ หนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบห้า บาท ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งขึ้นหรือลง ผมจะกำไรขาดทุนต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท เพื่อนๆลองคิดดูครับ ผมติดดอย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่ะ ลองคำนวณไปด้วยกันเลยนะครับ เอา ยี่สิบ ตั้งครับ แล้วก็มาคูณด้วย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท อ่า คูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นะครับ เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ผมติดดอยอยู่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ จากวันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม และเออ ผมลืมบอกอีก เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ กรณีที่คุณติดดอยเยอะๆ คุณอย่าพยายามเข้าไปดูหน้าพอร์ตนะครับผม ไม่จำเป็น ไม่ต้องเข้ารหัสเลยฮะ ปล่อยมันไป เช็คดูในแอปอย่างเดียวว่า วันนี้ราคาบิตดีดขึ้นหรือดีดลง น่าเอาเงินเข้าถัวเพิ่มไหม เรารู้อยู่แก่ใจเราแล้วว่าเราดอยมาตั้งแต่จุดจุดไหนแล้วเราอย่าเข้าไปดูตัวเงินเราคำนวณในหัวเอาก็พอ ถ้าเราเข้าไปดูมันจะบั่นทอนจิตใจเรามากเลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็เป็น ไม่งั้นมันจะอดทนไม่ไหว มันจะท้อแท้นะฮะ และก็ดูว่าจุดไหนที่เราควรจะเข้าซื้อเพิ่มถัวเพิ่มอีกนะครับผม อย่างเช่นตรงนี้ผมก็อยากจะซื้อเพิ่มมากๆเลยนะครับผม แต่ตอนนั้นโชคร้ายด้วย ผมตกงานไปสามเดือนนะครับ ไม่มีรายได้สักบาทนะครับผม รายจ่ายเพิ่มพูนมหาศาลด้วย <laughs> ติดดอยอีก สามหมื่น เอาเข้าไปครับชีวิตช่วงนั้น ความรู้สึกผมตอนนั้นก็ย่ำแย่เหมือนกัน แต่ผมก็ผ่านมันมาได้นะครับ ดูฮะ ติดดอยตั้งแต่วันที่สี่ ผมมาได้เงินเดือนตอนวันที่ยี่สิบสามนะครับ เดือนเจ็ดนะครับ ผมพอมีเงินเข้ากระเป๋ามานิดนึง อ่า ผมก็เลยตัดสินใจเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อเพิ่มอีกนะครับ ตรงนี้ผมซื้อเพิ่มมาอีก เก้าจุดสี่ บิตนะครับ เก้าจุดสี่ บิต วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ดนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีอะไรช่วยเราได้แล้ว เทคนิคนี้คือเทคนิคเดียวที่จะทำให้เราหลุดออกจากดอยได้เร็วที่สุดนะครับผม นี่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ด แท่งนี้นะครับ เฮ้ย อ่า แท่งนี้เลย ราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด ผมจำได้อยู่ ผมซื้อจากเว็บ อ่า ของ Bitkub นะครับ แล้ว แล้วผมก็ย้ายเหรียญจาก Bitkub เข้ามาในเว็บของ Bitfinex ที่ผมใช้เป็นกระดานเทรดประจำอยู่ณตอนนี้นะครับ และทีนี้จุดแรกที่เราซื้อคือจุดนี้ สองร้อยห้าสิบหก นะครับผม และเราก็ดอยยาวๆมาจนถึงตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดลบไป สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม ติดดอยไป สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จนมาถึงตรงนี้ผมก็พยายามที่จะหาเงินมาถัวเฉลี่ยซื้อเพิ่ม เพื่อที่จะดึงตำแหน่งจุดซื้อเราลงมา ถ้าเกิดว่าผมซื้อได้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ถ้าผมมีเงินเหมือนทุกๆครั้งนะ ผมคงซื้อและผมคงหลุดดอยตั้งแต่แท่งนี้ไปแล้วนะครับ แต่สรุปก็ยังไม่มีตังค์นะครับ ก็เลยได้มาถัวเฉลี่ยตรงนี้ สองร้อยสามสิบแปด นี่แหละวันนั้นผมจำได้อยู่เมื่อเทียบกันนะ แต่ผมมาซื้อเป็นซื้อในเว็บของ Bitkub แล้วผมโอนไปในเว็บของ Bitfinex นะครับ อ่า ก็อยู่ประมาณตรงนี้สรุปก็เอาไอ้ เก้าจุดสี่ เหรียญเมื่อกี้นะฮะ เก้าจุดสี่ เหรียญตัวนี้ ไปดึงไอ้ตัวนี้ที่ติดดอยอยู่ สองร้อยห้าสิบหก เนี่ย สิบห้า สิบห้า เหรียญกว่าๆเนาะ สิบห้าจุดหกห้า เหรียญ เอาตัวนี้มาถัวเฉลี่ยเข้าไปอีก สิบ เหรียญนะ ตีเป็น สิบ เหรียญก็ได้ เก้าจุดสี่ เหรียญ จาก สองร้อยห้าสิบหก จุดแรกที่เราเข้าซื้อมันก็จะย่อลงมา วันนั้นผมก็จำไม่ค่อยชัดเหมือนกัน แต่ถ้าจริงๆแล้วผมคิดว่ามันน่าจะลงมาลึกกว่า สองร้อยห้าสิบ อยู่นะ มันจะดึงจุดแรกที่เราเข้าซื้อให้ต่ำลง เพราะเราซื้อเอาถัวเฉลี่ยซื้อที่ต่ำแล้ว จุดแรกที่เราซื้อมันก็จะต่ำลงด้วย ผมตีคร่าวๆว่าน่าจะอยู่แถวๆราวๆสัก สองร้อยห้าสิบ ทุกออเดอร์ของผมที่ผมทำการซื้อการทำการถัวทำการเฉลี่ยทุกอย่างแล้วเรียบร้อยเบ็ดเสร็จ จะมาอยู่ราวๆประมาณ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับผม และตอนนั้นผมก็ก็มีเหรียญทั้งหมดในครอบครองของผมก็จะมีอยู่ เก้าจุดสี่ เนาะ เก้าจุดสี่ ที่ผมเอาไปถัวเฉลี่ยซื้อเพิ่ม เก้าจุดสี่ เอ่อ เก้าจุดสี่ บวก สิบห้าจุดหกห้า เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ห้า นะครับ สรุปตอนนี้ทั้งหมดผมมีเหรียญอยู่ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ผมมีเหรียญทั้งหมดอยู่ เอ่อ ยี่สิบห้า เหรียญแล้วนะครับ ตอนนี้ทั้งหมดที่ผมมีถือเหรียญของ บี ซี เอส อยู่ ผมมีอยู่ ยี่สิบห้า บิตนะครับ ยี่สิบห้า บิต จากจุดแรกที่ซื้อ สองร้อยห้าสิบหก แล้วเราก็มาซื้ออีกทีหนึ่งตอน สองร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ อีก สิบ เหรียญ อ่ะ ถัวเฉลี่ยแล้วเรียบร้อย ราคากลับมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าวันดีคืนดีนอนดีๆ ตื่นเช้ามาเห็นเหรียญราคาลอยไปนู่นเลยฮะ เด้งขึ้นไปเหรียญแท่งเดียว กลับมาบวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนั้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณ ยี่สิบห้า บิตดูครับ ยี่สิบห้า บิตในความหมายนี้ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้ทั้งบวกทั้งลบ ผมจะขาดทุนได้เสียอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะบวกหรือลบนะครับ หลังจากที่ราคาได้กลับขึ้นมาถึง สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้ ผมอยู่ทุนแล้วนะครับ ผมไม่ขาดทุนแล้วตอนนั้น และผมก็มั่นใจว่ามันต้องหลุด ผมต้องมีกำไร ถ้าไม่มีกำไร ผมจะไม่ออกเด็ดขาด ไหนๆก็ถือรอมาสองเดือนแล้ว รอมันอีกสักสองเดือนจะเป็นไรไป หลังจากที่ผมได้เข้าทำการถัวเฉลี่ยตรงนี้ไปนะครับ ผ่านไปแค่กี่แท่งเองนะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แท่งประมาณ สี่ วันนะครับ ก็ได้มีแท่งหนึ่งดีดขึ้นมายาวๆบวก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนั้นผมคิดว่าน่าจะไปต่อได้ ผมก็เลยยังไม่ได้ขาย ผมก็ทำงานปกตินะครับ แล้วก็ผ่านมาอีกวันหนึ่ง วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจออกออเดอร์ทั้งหมดที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม จริงๆมันดีดขึ้นไปสูงมากนะครับ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบแปด เลย แต่ว่าผมออกไม่ทัน ผมมาออกทันตอน สองร้อยเจ็ดสิบ สรุปผมมีอยู่ ยี่สิบห้า เหรียญเนาะ ยี่สิบห้า เหรียญ สองร้อยห้าสิบ นี่คือผมอยู่ทุนแล้ว ตอนที่ราคาอยู่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ นี่คือผมเหมือนเริ่มเข้าซื้อใหม่นะฮะ แล้วก็ลองวัดดูทีนี้ผมไปขาย สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ อ่า แถวนี้ก็ได้นะ ตีไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ คูณ ยี่สิบห้า บิต ยี่สิบห้า บิต ก็เท่ากับ สองพันห้าร้อย ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้เสียทั้งบวกทั้งลบนะครับ เพราะผมมีอยู่ ยี่สิบห้า บิต ยี่สิบห้า ก็คือ สองพันห้าร้อย คูณ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาท เอามาหาร สามสิบ ดู หกร้อยหกสิบหก ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือเป็นเงินไทยก็ สองหมื่น บาทนะครับผม นี่แหละครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมอยากจะบอกทุกๆคนว่าเทคนิคในการถัวเฉลี่ยเป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินทุนเยอะๆ คุณติดดอยคุณไม่ต้องกลัวครับ คุณก็แค่หาเงินไปซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม อย่างเงี้ย ผมให้ดูเลย ผมไม่กักเลยเนี่ย เห็นไหม เทคนิคการเข้าออเดอร์ของผมทุกๆครั้งนะครับ จะเป็นแบบนี้หมดเลย เห็นไหมฮะ ในวงเนี้ย ผมจะถัวเฉลี่ย ห้า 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 ให้หมดเลยนะครับ เทคนิคการเข้าแบบนี้จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้กำไรมากกว่าการ all in นะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูกันก็ได้ ผมใช้เทคนิคนี้ประจำ ในกรณีที่มีแท่งแดงลูดลงมาอย่างนี้แรงๆ ปึ้งแท่งหนึ่ง แบบอาจจะเป็นการทิ้งไส้อย่างนี้ก็ได้ อ่า หรือจะทิ้งไส้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้เห็นไหม พอมันทิ้งไส้ลงมาปุ๊บ มันก็จะลูดกินออเดอร์เราในแต่ละระดับไป ถ้าเกิดว่ามันลูดแบบทะลุไปเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องยอมขาดทุน หรือไม่ก็ต้องรอปล่อยให้มันดอยต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าตั้งแบบเนี้ย ความห่างของระยะที่เราตั้งเราก็กะเอาว่าเต็มที่หนึ่งแท่งมันไม่น่าจะเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตั้งไว้แค่นั้น ถ้าเกิดว่าลูดลงมากินออเดอร์หมดและเด้งกลับไปยิ่งกราฟผันผวนกราฟเหวี่ยงสูงเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะมีโอกาสทำกำไรได้เร็วมากขึ้นนะครับผม เป็นอีกเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับ อ่า ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการแก้ดอยนะครับผม ถ้าดอยทุกครั้งต้องจำให้ขึ้นใจว่าพยายามอย่าเข้ารหัสไปดูจำนวนเงินยอดเงินคงเหลือของเรามันจะบั่นทอนจิตใจ สอง พยายามหาเงินไปถัวเฉลี่ยซื้อและพยายามหาจุดเข้าซื้อที่ถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ใช่ว่ามาซื้อตรงนี้แล้วลงพรวดลงไปอย่างนี้ก็ชิบหายเหมือนกันนะครับ <laughs> ต้องค่อยๆหาจุดดีๆแบบคิดว่ามันน่าจะขึ้นแล้วแหละ ก็ซื้อเหมือนผมอันนี้อาจจะฟุกก็ได้นะครับ ซื้อปุ๊บมันก็ขึ้นปั๊บเลย อันนี้ก็ทำให้ผมหลุดดอย สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท กลับมาเป็นกำไร สองหมื่น บาทภายใน สี่ วันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เตือนใจหลายๆคนด้วยนะครับ ถ้าคุณติดดอยหนึ่งอาทิตย์คุณคิดว่านานให้มาดูผมนะครับ สองเดือนนะครับผม ผมเคยติดดอยนานสูงสุดรู้สึกว่าจะ สี่ถึงห้า เดือนนี่แหละครับ ต้องลองเจอประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับ ไอ้พวกนี้มัน มันเล่นกับจิตใจเราครับ ถ้าเราจิตใจแข็งพอเราก็จะชนะมันได้ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ